มวยเขาบอกว่าไอแอดระดับประเทศครับโอ้ยแต่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยครับต่อยซ้ายเปี้ยงลงไปแล้วอมตะทอทองบุราณฝ่ายแดงครับจากอุบลราชธานีที่เห็นนี่นะครับเล็กพริกขี้หนูจริงๆร้อยหนึ่งปอนด์ครับพบกับเจ้าของฉายาศอกผีดิบจากหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับเมืองไทยสอบุญเยี่ยมพิกัดร้อยหนึ่งปอนด์ชกกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วครับต่อยโอ้ยคุณฉายาศอกผีดิบแล้วผมไม่สนแต่โดนเขี่ยลูกนี้กรรมการต้องดันไว้ก่อนโอ้ยต่อยซ้ายเปี้ยงอูติดเชือกเลยครับอมตะโอ้ยเมืองไทยโดนเมื่อสักครู่โดนศอกอีกแล้ว เราศอกกันเอาไว้เมืองไทยนั้นมีเข่าดีครับแต่ว่าทำอะไรยากเลยครับมีเข่ามีศอกดีแต่ว่าโดนอมตะเดินลุยแล้วครับ โดนชุดใหญ่เล่นล่างอีกแล้วเดินมาแล้วเตะขวาเข้าไปครับเดินจังหวะนี้ครับเอาแล้วฟื้นแล้วครับต่างฝ่ายต่างแลกกันแล้วครับเดินถอยหลังหกล้มแล้วเอาแล้วครับเดินจังหวะหาหาจังหวะเดินเข้าไปศอกโอ้โหจับโดนต่อยแล้วครับแม่เอาคืนแล้วได้จังหวะได้เวลาเอาคืนแล้วครับสองยกที่ผ่านมาผมโดนไปเยอะผมขอคืนบ้างเตะลูกนี้หุยแหมนั่งสู้หกเลยครับเดินเข้าไปเมืองไทยแลกแล้วมีอะไรใส่เข้ามาศอกกับศอกใส่กันเข้าไปโดดเข้าไปเดินเข้าไปศอกเปียงโอ้โหศอกอมตะศอกผีดิบของเขาครับแม่ออกฤทธิ์แล้วครับ